ขณะนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ ขอให้เอาสติมาอยู่กับปัจจุบัน เรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วขอให้ปล่อยวางนะครับ อันนี้ก็จะมาเจริญสมาธิตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือการเจริญอานาปานสตินั่นเอง คือการพิจารณาดูลมหายใจเข้าออก พิจารณาไตรลักษณ์สาม อนิจจังความไม่เที่ยงแท้ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขัง ทนสภาพเดิมไม่ได้นะครับ การ การนั่งสมาธิอานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้านั้น จะทำให้เรานั้น ปล่อยละปล่อยวางได้ ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ได้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลานั่งสมาธิเข้าฌานนานๆเหมือนกับ พวกฤาษี ฤาษีเข้าฌานไม่สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะว่าไม่เกิดสติปัญญานั่นเอง อยู่ในฌานก็ควบคุมอารมณ์รักโลภโกรธหลงไว้ชั่วคราว แต่พอออกจากฌานมาอารมณ์รักโลภโกรธหลงราคะก็กลับมาเหมือนเดิม แต่สมาธิของพระพุทธเจ้านั้นเป็นไปเพื่อเผากิเลส ให้เราหาห้องที่สงบนั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับ มือซ้าย ปรับท่านั่งแบบสบายๆ นั่งตัวตรง ไม่ต้องนั่งแบบตัวเกร็ง หลับตาลงเบาๆ โดยที่ว่าเราไม่ต้อง บีบเปลือกตา เอาสติมา อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปกำหนดลมหายใจเข้าออกนะ ถ้าเราไปกำหนดลมหายใจเข้าออกมันจะกลายเป็นการเพ่ง มันจะกลายเป็นสมถะทันที หน้าที่ของเราคือ รู้ลมหายใจเข้าออก หูได้ยินเสียงให้มีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียงนะ โดยที่เราไม่ต้องไป เยี่ยโสต ไป ไปใส่ใจ หูได้ยินเสียงนก หูได้ยินเสียงธรรมชาติ มีสติรู้ เรานั่งไปเรารู้สึก ปวดคอ รู้สึกปวดหลังปวดเอว ทุกขเวทนาเกิดขึ้น ให้มีสติรู้ว่าปวด ให้เรารู้สภาพตามความเป็นจริงว่า มันเป็นอนัตตานั่นเอง คือความไม่ใช่ตัวตน ที่เราไม่สามารถไปบีบบังคับบัญชาการมันได้ ไปสั่งการมันได้ เวลาความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราสั่งให้มันดับไปไม่ได้ ก็เพราะว่ามันเป็นแค่นามสมมุติมันไม่ใช่ตัวตนนั่นเอง อืม ร่างกายของเราไม่สามารถทนสภาพเดิมได้ เรียกว่าเป็นทุกขัง ก็ให้เราพิจารณาอาการ ทุกขเวทนาไป ว่ามันจะเกิดมันจะดับอย่างไร อาการทุกขเวทนาก็ อยู่ได้ไม่นานนะ ก็ดับไป อาการทุกขเวทนาเนี่ยเกิด เกิดชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่อาจที่จะเกิดนานๆ เรานั่งไปแล้วความคิดของเราปรากฏขึ้น บุคคลอันเป็นที่รักของเรา ที่จากเราไปอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมา ให้มีสติรู้เท่าทัน หากมีสติรู้ไม่เท่าทันมันจะทำให้เรา เกิดความทุกข์เกิดความเศร้าหมองเกิดขึ้น เขาเรียกว่าสัญญา สัญญาคือความคิดความจำได้นั่นเอง นั่งไปรู้สึกโล่งๆเบาสบายรู้สึกเย็นมีสติรู้ รู้เท่าทัน ว่ามันจะเกิดมันจะดับยังไงนะ เนี่ยแหละเป็นอานาปานสติ ตามคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นไปเพื่อเพียรเพื่อเผากิเลสทั้งปวง เพียรเผากิเลสได้ยังไงก็เพราะว่าเราเห็น ความเป็นอนัตตานั่นเอง เมื่อเห็นความเป็นอนัตตาได้แล้ว เราจึงออกจากสักกายทิฏฐินั่นเอง นั่งไปสักพักหนึ่งความคิดปรากฏขึ้นมาอีกนะ บุคคลที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ เคยทำให้เราเป็นทุกข์ ให้เรามีสติรู้ทันนะ หากว่าเรามีสติไม่รู้ทัน ก็จะทำให้เราเกิดอาการโกรธ อาฆาตแค้นเกิดขึ้น หน้าที่ของเรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ ไม่หวั่นไม่ไหวไปตามกระแสอารมณ์นะ นั่งไปรู้สึกร้อนไหม ถ้าร้อนก็ให้มีสติรู้ว่าร้อน นั่งไปรู้สึกว่าเย็นไหม เย็นก็ให้มีสติรู้ว่าเย็นนะ รับรู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง ถ้าเราจะไปนั่งสมาธิแบบพวกท่านฤาษีนั่งกันก็ นั่งได้ แต่ว่าเวลาที่เราอยู่ในฌานอยู่ในสมาธิ อารมณ์รักโลภโกรธหลงกิเลสราคะจะไม่มี แต่เวลาเราออกจากฌานมาก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่แนะนำให้เข้าฌาน นั่นเอง สิ่งที่ท่านแนะนำก็คือ สิ่งที่ท่านแนะนำก็คือการเจริญอานาปานสติ ไม่ลืมลมหายใจเข้าออก รู้สภาพความเป็นจริงการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปของไตรลักษณ์นั่นเอง แต่ก่อนนั้นทุกท่านอาจจะเคยมีอาการ อารมณ์ร้อนฉุนเฉียว แต่พอมาเจริญอานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว จะใจเย็นยิ่งขึ้น จะปล่อยละปล่อยวางยิ่งขึ้น เพราะว่าเรา รู้สภาพความเป็นจริงไง ว่าคนสัตว์สิ่งของ ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ล้วนแต่เป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเห็นความเป็นจริงแล้ว จิตมันจะปล่อยละปล่อยวางได้เอง